สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาแชร์ในหัวข้อเรื่อง เคล็ดลับสร้างความสุขด้วยตัวเองค่ะ ความสุขไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคชะตานะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเราสร้างได้ ไม่ว่าทั้งร่างกาย อารมณ์ และจิตใจ ไม่น่าเชื่อว่าผลจากการแพร่โรคระบาดโควิด สิบเก้า มันปลุกให้เกิดกระแสตื่นตัวเรื่องสุขภาพอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เพราะผู้คนทั่วโลกต่างเชื่อว่าการมีสุขภาพกายและใจที่ดีคือกุญแจสำคัญในการสร้างความสุขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกาย จิตใจ หรืออารมณ์ ก็ล้วนแต่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เช่นถ้าดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยการกินอาหารที่ดี และหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันจะส่งผลดีต่ออัตราการเต้นของหัวใจนะคะ มันช่วยลดความดันโลหิตและความวิตกกังวล ซึ่งสัมพันธ์กับการหลั่งสารสื่อประสาทที่มีผลต่อความสุขค่ะ เคล็ดลับของการสร้างความสุขด้วยตัวเองนะคะ ควรเริ่มจากการเติมพลังงานให้ตัวเองด้วยอาหาร การกินเพื่อสุขภาพ ไม่ได้มีดีแค่เติมพลังงานให้ร่างกายนะคะ แต่ยังทำให้มีความสุขด้วย เนื่องจากอาหารที่มีคุณภาพทางโภชนาการ จะให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกายและสมอง มันจะช่วยเพิ่มการผลิตสารสื่อประสาทที่มีผลต่อความสุขค่ะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำและใช้ชีวิตอย่างแอคทีฟนะคะ ล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายและสมอง จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงให้ร่างกาย การที่เราหาเวลาหรือปลีกวิเวกนะคะ การหาเวลาพักผ่อนและเติมพลังเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุด ในการค้นหาความสุขที่แท้จริง รวมทั้งจะช่วยลดความดันโลหิต ลดอัตราการเต้นของหัวใจ และทำให้จิตใจสงบขึ้น ให้เวลาตัวเองอย่างน้อยสัก ยี่สิบ นาทีต่อวัน หามุมส่วนตัวนั่งเงียบๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่หัวจดเท้า ด้วยการเกร็งสลับกับคลายกล้ามเนื้อในแต่ละส่วน จดจ่ออยู่กับการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และนึกถึงภาพที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รับรองว่าจะเพิ่มพลังให้จิตใจและช่วยให้หลับสนิทขึ้นได้ค่ะ เลือกมองแต่สิ่งดี ปรับมุมมองความคิดใหม่ให้โฟกัสที่สิ่งดีๆในชีวิต แทนการหมกมุ่นอยู่กับความยากลำบากของชีวิต หรือสนใจเรื่องชาวบ้านชาวช่อง ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่า การที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดีในชีวิต และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเรา ทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้นหลายดีกรี หัวข้อสุดท้ายนะคะ เราต้องโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ เลิกกังวลกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ แล้วหันมาโฟกัสเฉพาะในสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่น นิสัยและการทำงาน วันเกิดปีนี้ลองลุกขึ้นมาพัฒนานิสัยของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกด้าน สร้างพลังบวกให้ตัวเอง ด้วยการยิ้มอย่างจริงใจ และกล่าวขอบคุณตัวเองในทุกเช้า และก่อนนอน และตั้งมั่นว่า ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม มาถึงตอนสุดท้ายนะคะ สิ่งทำลายความสุข บางทีเราไม่รู้ตัวหรอกว่า ผู้ที่ทำลายความสุขของตัวนั้นก็คือตนเองนี่แหละ ซึ่งมีอยู่สองแบบก็คือ หนึ่ง คาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ รวมถึงความเพ้อฝัน ไม่ยอมรับความจริงที่เราสร้างให้กับตนเอง ข้อที่สองค่ะ เกลียดตัวเอง คือไม่ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง สวัสดีค่ะ